สวัสดีเจริญพรสาธุทุกคนทั้งหลายทุกท่านทุกคนวันนี้ก็เข้ามาอยู่ใน ธรรมบรรยายเช่นเคย จะได้ กล่าวเล่าเรื่องของ พระมหากัสสปเถระเจ้า ท่านกัสสปเถระเจ้านั้นเกิดในตระกูลวรรณพราหมณ์ ตระกูลพราหมณ์มหาศาล เชื้อสายกัสสปโคตรณหมู่บ้านพราหมณ์ชื่อ มหาติฏฐะ อยู่ในเมืองราชคฤห์ บิดาชื่อ กปิระ มารดานั่นไม่ปรากฏชื่อ ท่านเองมีชื่อเต็มว่าปริพิ เมื่อต้องการ ผู้สืบเชื้อสาย ในวงตระกูล บิดามารดาจึงจัดการ ให้แต่งงานกับลูกสาวพราหมณ์มหาศาลเช่นกัน ชื่อ ภัตตกาปิราณี ขณะที่มีอายุได้20 ปี ท่านทั้งสองคนอยู่ด้วยกันจนบิดามารดา ถึงแก่กรรม ก็ไม่มีบุตรธิดาด้วยกัน ปริพริจะพาบริวารขี่ม้าออกไปตรวจดูกิจการ คือทำไร่ไถนาพื้นที่ 12 โยชน์ 192 ตารางกิโลเมตร มีเหมืองสูบน้ำ 60 เหมืองทุกวัน วันหนึ่งขณะยืนตรวจดูกิจการ เห็นฝูงนกฝูงกาจับกลุ่มกินไส้เดือนอยู่ตาม รอยไถ จึงถามว่า นกเหล่านี้หากินสัตว์อื่นอยู่ในไร่ของเรา แล้วใครเล่าจะเป็นผู้รับ ผลกรรมนั่น คนรับใช้ก็ตอบว่าท่านนั่นแหละเป็นผู้รับ บริการบริวารตอบ ปริพิได้ฟังดังนั้นแล้วก็รู้สึกสลดใจว่า ถ้าจะต้องรับผลกรรม ที่สัตว์เหล่านี้ ทำแล้ว กิจการและทรัพย์สมบัติ จำนวนมหาศาล มีความหมายอะไรกับเรา เริ่มคิดจะออกบวช ยกกิจการ และทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้ภัททกาปิลานี ภัททกาปิลานี ทางฝ่ายภัททกา ปิรานี ก็พบเหตุการณ์ทำนองเดียว กันกับ และเกิดความรู้สึก เหมือนกัน คือนาง ใช้ให้คน ตากเมล็ดงา เต็มบริวารลานหน้าบ้าน แล้วเฝ้าดูอยู่ พวกพี่เลี้ยง นางเห็นฝูงนกกาลงจิกกิน สัตว์เล็กๆซึ่งปนอยู่กับเมล็ดงา แล้วเกิดความสลดใจ ที่สัตว์อามาอาศัยชีวิตสัตว์น้อย กันเป็นอยู่ สัตว์เมื่อด้วยกันที่เป็นอยู่ก็เริ่มคิดออกบวชเช่นกัน สองสามีภรรยาคิดเหมือนกันแต่ต่าง ไม่ทราบ ความคิดของกันและกัน จนเมื่อได้ เวลารับประทานอาหาร ทั้งคู่มาอยู่พร้อมหน้ากัน จึงเปิดเผยความรู้สึกของกันและกัน ครั้นแล้วต่างฝ่ายต่างยืนยันจะออกบวช ให้ได้ โดยยกกิจกรรมกิจการและทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้ญาติพี่น้อง และบริวารที่มารับใช้งานอยู่นั่น เสร็จแล้วก็ให้ คนซื้อผ้ากาสาวพัส และบาตรดิน มาจากตลาด ต่างฝ่ายต่างปลงผม ให้กันและกัน ครองผ้ากาสาวพัส สะพายบาตร เดินลงจากปราสาท ไปอย่างไม่มีห่วงใยกังวลอะไร ถึงพวกบริวาร จะอ้อนวอนให้เลิกล่มความตั้งใจซะ ก็ไล่ผล เดินทางไป ถึงทางสองแพร่ง แยกซ้ายแยกขวา จึงตกลงกัน ฝ่าย ชายไปทางขวา ฝ่ายหญิงไปทางซ้าย นางเดิน ประทักขิณารอบสามีสามรอบ เพื่อแสดงความ เคารพ ก้มกราบก่อนที่ทั้ง สองจะจากกันไป นางก้มลงกราบ สามีของนาง แล้วทั้งสองก็จากกันไป ขณะนั้นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ใน พระคันธกุฎี วัดเวฬุวัน ทรงทราบถึงวาระกิจของสามีภรรยาคู่นี้ จึงไปประทับนั่งรอรับณโคนต้น พระหูปุตตะ ปุตตกนิโคต ซึ่งอยู่ระหว่าง เมืองราชคฤห์กับเมือง นาลันทา นักบวช ปิพลิ เดินผ่านมาทางนั้น เห็นพระพุทธเจ้าประทับนิ่งอยู่ด้วย อาการสงบ แต่สง่างามด้วยพระชาพันลังสี ที่แผ่ ซ่านออกไปจากพระวรกายสำคัญว่าเป็นพระอรหันต์ จึงเข้าไป หมอบกราบ ประกาศตัวเป็นสาวก ถึง3 ครั้ง พระพุทธองค์ตรัสว่ากัสสปะ นั่งเถอะ ตถาคตจะมอบความเป็นทายาท ให้เธอ แล้วทรงบวชให้ ด้วยพิธีแบบ โอวาทปฏิคหะ โนปสัมปทา คือทรงประทานโอวาทให้3 ข้อ คือ ทรงสอนให้มีหิริโอตตัปปะ ในภิกษุทั้งหลาย ทั้งที่เป็นเถระ ทั้งที่บวชใหม่ และทั้งที่มีพรรษาปานกลาง 2. ทรงสอนให้ฟังธรรม ทั้งหมด ที่ประกอบไปด้วยกุศล ด้วยความเคารพ และทรงจำไว้ให้ได้ 3. ทรงสอนให้เจริญ กายคตาสติ อย่างสม่ำเสมอ เมื่อบวชแล้วท่านก็ได้สมาทานธุดงค์3 ข้อคือ อยู่ป่าเป็นวัด เที่ยว บิณฑบาตเป็นวัด และนุ่งห่มผ้าบังสุกุลเป็นวัด ต่อมาเพื่อนพระ จึงเรียกท่านว่า พระมหากัสสปะ ขั้นบวชแล้ว พระพุทธเจ้า พาท่านออกจากโคนต้นพระหูปุตตะกานิโคต ไปได้หน่อยหนึ่ง ทรงพักที่โคนต้นไม้อีกต้นหนึ่งณที่ นี่ท่านปิพลิได้เอาผ้าสังฆาติ ได้เอาผ้าสังฆาติ มาพับเป็นสี่ชั้น พระเป็นสี่ชั้นทำเป็นอาสนะถวายพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงประทาน ผ้าสังฆาติ ของพระองค์ ซึ่งเก่ามากแล้วให้ท่าน นับเป็นเหตุการณ์สำคัญอย่างหนึ่ง ที่ทำให้ท่าน ตระหนักถึงความเป็นทายาท ได้เพิ่มอุตสาหะสมาทานธุดงค์เพิ่มอีกเป็น10 ข้อ รวมเป็น13 ข้อ นับแต่วันบวช ทีเดียว ท่านบำเพ็ญสมณะและวิปัสสนาอย่างหนัก และได้บรรลุอรหันต์ ในวันที่8หลังจากบวชแล้ว หลังจากบรรลุพระอรหันต์แล้วท่านได้รับ ภาระสอนพระ เป็นศิษย์ทั้ง500 รูป หลังพุทธ ปรินิพพาน 21 วัน เป็นประธานจัด ทำสังคายนาถึง ครั้งที่สองครั้งที่หนึ่ง เป็นประธานจัดทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งณถ้ำ สัตบัญโคหา ข้างภูเขา เวภาวะ มีพระเจ้าอชาตศัตรูเป็น ราชูปถัมภ์ เหตุที่พระ สุภัทท วุตตะ บรรพชิตกล่าว จ้วงจากพระธรรมวินัย การทำปฐมสังคายนาครั้งนั้นนับว่าสำคัญมาก เพราะ ช่วยรักษาคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้คงอยู่และจัด แปลงออกเป็นหมวดหมู่ แล้วแยกออกเป็น12หมวด หมู่ใหญ่ๆ คือพระธรรม กับพระวินัย เพื่อสะดวกต่อการศึกษาทรงจำ ซึ่งทำให้ คงอยู่มาจนเท่าทุกวันนี้ นี่ละท่านสาธุชนทั้งหลายท่านมีชีวิตอยู่ได้120 ปีจึงปรินิพพาน ณเชิงเขากุกกุด สัมปาตะในแคว้นมคธ ได้รับยกย่องในตำแหน่ง เอตทัคคะ ทางด้านสมาทานธุดงค์ นี่เป็นเรื่องของ พระมหากัสสปะเถระเจ้า ผู้พระพุทธองค์ทรง ไว้วางใจ แลกเปลี่ยนผ้าสังฆาติ ต่อกันและกัน พระพุทธองค์เอาผ้าสังฆาติของพระองค์ให้มหากัสสปะ มหากัสสปะก็เอาผ้าสังฆาติ ของมหาสังกัปปะ ถวายแก่พระองค์ในข่าวครั้งนั้น จึงเป็นเหตุการณ์ที่ โจดจำเอาไว้ ต่อกันมา เท่าทุกวันนี้ พระมหากัสสปะ ก็ได้ เป็นทายาทของพระพุทธองค์ ในพระพุทธศาสนาในครั้งนั้นมาจนตลอด ท่านก็เป็นผู้ นักปฏิบัติ นักธุดงค์ อยู่ในป่าเป็นวัด มาตลอดจงเข้าปรินิพพาน วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแต่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงอยู่ดีมีสุข ทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนเถิด สาธุเจริญพร